นายสุชาติบัวคำ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชัยปราการเชียงใหม่ และนายชัยธีรณัฐสกุลธัญพร ปลัดอบต.ศรีดงเย็น นำตัวแทนเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่อำเภอชัยปราการ อำเภอฝาง อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เข้าโรงเรียนกับนายจิตรพลลอดพลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง เพื่อช่วยให้ดำเนินการผลักดันการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำปางขามป้อม ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างขนาดกลางให้เกิดขึ้น เพื่อช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งซ้ำซากในพื้นที่สามอำเภอ โดยมีนายชัชวาลปัญญานายอำเภอฝาง และนายอุทัยสอนจีน ปลัดอาวุโสอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการรับฟังปัญหาจากกลุ่มตัวแทนผู้ใช้น้ำลุ่มน้ำฝาง โดยทางผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่งได้รับทราบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งและการแย่งน้ำในพื้นที่ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และพื้นที่บางแห่งไม่สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับเจ้าของที่ดินได้ เนื่องจากไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรหรือพื้นที่น้ำไปไม่ถึงเสียผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ โดยในสามอำเภอนี้มีพื้นที่ทำการเกษตรมากถึง สามแสน กว่าไร่ ซึ่งต้องการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำปางขามป้อม ทั้งนี้หลังจากที่เข้ามารับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้าน ได้รับปากว่าจะช่วยผลักดันโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำปางขามป้อมให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยจะต้องทำการสำรวจและเก็บข้อมูลอีกประมาณ ห้าร้อย วัน และถ้าผลักดันและเดินเรื่องถึงผู้บริหารระดับสูง ทุกสิ่งอย่างพร้อมที่จะดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำปางขามป้อมต่อไปซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างได้และสามารถใช้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างแน่นอน ซึ่งสร้างความดีใจกับกลุ่มแกนนำผู้ใช้น้ำทั้งสามอำเภอเป็นอย่างยิ่ง สำราญแสงสง รายงาน ที่วัดสุวรรณนิเทศ บ้านคำแวง ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด นายเกียรติพงษ์จิรนัยธนกิจ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่หมวดการทางโพนทอง และเจ้าหน้าที่จากส่วนสำรวจและออกแบบ สำนักงานทางหลวงที่ แปด มหาสารคาม ร่วมประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วน ตามโครงการดำเนินงานก่อสร้างขยายช่องทางจราจรจาก สอง ช่องเป็น สี่ ช่องจราจร ในทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สี่หก ตอนถนนโพนทอง กุชินารายณ์ พื้นที่ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด รวมระยะทางประมาณ สองจุดหกแปดแปด กิโลเมตร วงเงินงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบหกล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ทั้งนี้เป็นการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนที่จะเริ่มดำเนินการโครงการของรัฐเพื่อแจ้งผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ประชาชนที่อยู่อาศัย หรือประกอบอาชีพอยู่ในสถานที่ที่จะดำเนินโครงการและพื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงประชาชนโดยทั่วไป และมาตรการป้องกันแก้ไขหรือเยียวยาความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากผลกระทบดังกล่าว โดยเมื่อดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ทางหน่วยงานจะสรุปการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และประกาศให้ประชาชนทราบภายใน สิบห้า วัน นับแต่การเสร็จสิ้นการรับฟัง ดำเนินพรหมชัยยา รายงาน ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ว่าลูกหมาวัยเดือนเศษถูกกลุ่มคนใจดำใช้ของมีคมตัดหัวจนขาดออกจากลำตัวและอยากให้ช่วยหาเบาะแสคนร้ายมาลงโทษโดยจากการตรวจสอบพบนางสาวพฤกษาปะรำอายุสิบเจ็ดปีซึ่งพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่แม่หมาเลี้ยงลูกอายุเดือนเศษที่ยังเหลืออยู่อีกสามตัวพร้อมกับเล่าว่าก่อนหน้านี้ตนเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัวชื่อเจ้าเก๊กห่วยเป็นหมาพันทางสีดำซึ่งขณะนี้อายุได้ประมาณห้าปีและต่อมาได้ตั้งท้องและออกลูกมาทั้งหมดสี่ตัวเมื่อสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อตนเดินมาหลังบ้านเห็นฝูงลูกหมาอายุหนึ่งเดือนเศษแอบมุดอยู่ในมุมข้างบ้านเรียกให้มาหาก็ไม่มาซึ่งเป็นอาการผิดปกติต่างจากทุกวันที่ลูกหมาจะวิ่งเข้ามาหา เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆเห็นซากลำตัวลูกหมาแต่ไม่มีหัวพบว่าลูกหมาถูกของมีคมตัดเอาหัวไปโดยลูกหมาอีกสามตัวที่เหลือนั้นมุดแอบอยู่กับแม่และมีอาการหวาดผวานางสาวพฤกษาเล่าได้ว่าวันเกิดเหตุตนไม่ได้ยินเสียงอะไรเนื่องจากวันนั้นมีฝนตกซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้มีดตั้งใจมาตัดเอาเฉพาะหัวเอาไปแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเพราะถ้าหากฆ่าหมาเพื่อระบายความแค้นหรือรำคาญหมาก็จะทำได้ง่ายเพราะหมาตัวเล็กนิดเดียวแต่มีลักษณะจงใจตัดหัวหมาและเอาส่วนหัวไปด้วยจึงอยากจะให้ช่วยแจ้งเบาะแสของกลุ่มคนใจดำที่มาทำร้ายลูกหมาจนตายแล้วก็อยากรู้ว่าการที่ตัดเอาเฉพาะหัวไปต้องการอะไรกันแน่ วาทิตแสนทุปีรายงาน ที่วัดบ้านค้องตำบลบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมกับนายนพรัตน์รัตนพานิชนายอำเภอโพธารามร่วมเปิดโครงการพัฒนารูปแบบและยกระดับคุณภาพศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนโดยวิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี โดยนายวรพงษ์พุทธไพบูลย์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรีกล่าวว่าจากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเล็งเห็นถึงความสำคัญของประชาชนเป็นหลักโดยกำหนดให้สถานศึกษาเป็นศูนย์ในการถ่ายทอดการเรียนรู้ให้คำแนะนำด้านการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนตลอดจนอุปกรณ์การประกอบอาชีพอาทิเครื่องจักรกลทางการเกษตรและยานพาหนะโดยนำเทคโนโลยีสร้างนวัตกรรมร่วมกับชุมชนต่อยอดอาชีพและต่อยอดผลิตภัณฑ์อันจะนำไปสู่ความรู้ด้านทักษะวิชาชีพต่อไปในอนาคต โดยภายในงานมีกิจกรรมบริการซ่อมเครื่องมือเครื่องจักรกลและเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนบริการสร้างอาชีพใหม่และต่อยอดตลอดจนพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยนำนักศึกษาไปศึกษาและให้การเรียนรู้แก่ชุมชน สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน นายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมอบหมายกับนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเดินทางไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลขลุงโรงพยาบาลแหลมสิงห์โรงพยาบาลท่าใหม่โรงพยาบาลสองพี่น้องและโรงพยาบาลเขาสุกิมตามโครงการใช้จ่ายเงินทดลองราชการในเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยครั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้ตั้งงบประมาณขออนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในการเฝ้าระวังดูแลรักษาผู้ป่วยรวมถึงการสร้างขวัญกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ในการป้องกันแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จรัญ บรรยงเสนา รายงาน